เมื่อครั้งที่พระเพทราชาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ต่อจากพระนารายณ์และตั้งราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์บ้านพลูหลวง หลักฐานหลายแห่งกล่าวตรงกันว่าฐานอำนาจของพระองค์นั้นไม่สู้จะมั่นคงนัก เห็นได้จากการเกิดกบฏและการคัดค้านหลายครั้ง และวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกบฏหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนต้นรัชกาลของพระเพทราชา ซึ่งเกิดจากข้าหลวงเดิมของเจ้าฟ้าอภัยทศนายหนึ่งไม่พอใจพระเพทราชา เมื่อครั้งที่เจ้าฟ้าอภัยทศราชอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์ทรงถูกฝ่ายพระเพทราชาลวงให้เสด็จไปยังลพบุรีจนถูกสำเร็จโทษที่ตำบลวัดซาก นายข้าหลวงเดิมผู้นั้นมีความเคียดแค้นที่เจ้านายถูกแย่งอำนาจจึงหลบไปเรียนวิชาความรู้แล้วกลับมาประกาศตัวเองว่าเป็นเจ้าฟ้าพระองค์นั้นทำเอาชาวบ้านชาวเมืองต่างๆนะครับที่ไม่เคยเห็นเจ้าฟ้าอภัยทศมาก่อนก็คิดว่าเป็นตัวจริงต่างเอาสิ่งของมานบน้อมและก็ยอมสมัครเข้าเป็นพรรคพวกในขบวนการกบฏครั้งนี้เป็นอันมาก เขาผู้นั้นก็คือธรรมเถียรรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันต่อเลยครับ กบฏธรรมเถียรเกิดขึ้นเมื่อต้นสมัยของพระเพทราชาหัวหน้ากบฏก็คือธรรมเถียรกล่าวกันว่าเป็นพระศึกใหม่และเป็นบัณฑิตเดิมทีเขาเคยเป็นข้าเก่าของเจ้าฟ้าอภัยทศซึ่งเป็นเชื้อสายของราชวงศ์ปราสาททองและเมื่อพระเพทราชาทำการยึดอำนาจได้ก็ประหารชีวิตเจ้าฟ้าอภัยทศเป็นการตัดเส้นทางทางการเมืองนะฮะธรรมเถียรข้าเก่าอาจจะหลบหนีไปบวชอยู่ระยะหนึ่งแล้วเมื่อสึกออกมาก็ปลอมตัวเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศเพื่อหาความสนับสนุนจากชาวบ้านซึ่งอาจจะยังคงจงรักภักดีต่อเชื้อสายของพระนารายณ์อยู่ เอกสารในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชเลขานะฮะกล่าวว่าลุศักราช หนึ่งพันสี่สิบหก ปีชวดชศกขณะนั้นมีกบฏอ้ายธรรมเถียรข้าหลวงเดิมเจ้าฟ้าอภัยทศเป็นจลาจลในจังหวัดแขวงเมืองนครนายกและอ้ายธรรมเถียรกระทำการโกหกติดไฟที่หน้าให้เหมือนเจ้าฟ้าอภัยทศสำแดงแก่ชาวชนบทประเทศทั้งปวงว่าตัวเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศซึ่งเอาไปสำเร็จโทษเสียณวัดซากแขวงเมืองลพบุรีนั้นหาตายไม่และชาวชนบทประเทศทั้งหลายที่ไม่รู้จักนั้นสำคัญว่าจริงก็เชื่อถือเข้าเป็นสมาชิกพรรคพวกกบฏธรรมเถียรเป็นอันมากและกบฏธรรมเถียรขึ้นขี่ช้างพรายกลางตัวหนึ่งสูงห้าศอกมีเศษกับกุลาทาสผู้หนึ่งเป็นควาน ก็พาสมัครพรรคพวกนะครับยกเข้ามาซ่องสุมกำลังคนถึงแขวงเมืองสระบุรีและแขวงขุนละคร ได้สมัครพรรคพวกเป็นอันมาก พอถึงเดือนสามก็ยกมาตั้งอยู่ณพระตำหนักพระนครหลวงนะฮะเมื่อธรรมเถียรนะครับมาถึงพระตำหนักนครหลวงได้สามวันนั้นได้ให้คนสนิทไปนิมนต์พระพรหมณวัดปากคลองช้างว่าเจ้าฟ้าอภัยทศเสด็จมาอยู่ณพระตำหนักพระนครหลวงได้สามวันแล้วบัดนี้รับสั่งให้มานิมนต์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นไป พระพรหมนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าจะเป็นพระอาจารย์ของเจ้าฟ้าอภัยทศมาก่อนจึงแจ้งแก่ผู้มานิมนต์ว่าถ้าและลูกกูยังอยู่จริงไหนเลยจะอยู่แต่ที่พระนครหลวงเล่าก็จะลงมาถึงนี่การทั้งนี้หากโกหกหาจริงไม่สู่เจ้าอย่าเชื่อถือถ้าผู้ใดเชื่อถือมันผู้นั้นก็จะพลอยตายเสียเปล่าเป็นมั่นคงผู้มานิมนต์ก็กลับไปบอกกันนะครับต่างคนต่างหนีไปเป็นอันมากแต่คนที่ยังเชื่อถืออยู่ก็มีมากเช่นกัน เมื่อการนิมนต์พระพรหมไม่ประสบความสำเร็จนะฮะธรรมเถียรจึงได้เคลื่อนกองทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยาในพระราชพงศาวดารนั้นระบุว่าครั้นรุ่งเช้ากบฏธรรมเถียรก็ขึ้นขี่ช้างแวดล้อมไปด้วยคนทั้งหลายยกจากพระนครหลวงจะลงมาตีกรุงเทพกรุงเทพนี่หมายถึงอยุธยานะครับและประกาศแก่คนทั้งหลายว่าตัวกูคือเจ้าฟ้าอภัยทศจะยกไปตีเอาราชสมบัติคืนให้จงได้และชาวคามนิคมทั้งหลายได้ยินดังนั้นก็เชื่อฟังถือแท้ว่าเจ้าฟ้าอภัยทศต่างคนก็ถือเครื่องสตราวุธต่างๆตามมีที่ไม่มีอาวุธสิ่งใดก็ถือพระบ้างบ้างก็ได้ประตักและเคียวแห่ห้อมล้อมช้างธรรมเถียรมาเป็นอันมากบางคนนะฮะมองว่ากบฏธรรมเถียรยังเป็นทัพที่ขาดระเบียบและไม่มีการกำหนดแผนการโจมตีอย่างเป็นระบบแต่อย่างไรก็ดีนะครับกบฏธรรมเถียรนั้นก็นับว่าเป็นกบฏที่ใหญ่โตมีกำลังมหาศาลจุดประสงค์ก็คือว่าจะล้มล้างอำนาจของพระเพทราชาและตั้งตนเป็นกษัตริย์ใหม่ดังนั้นธรรมเถียรจึงขี่ช้างพลายเข้ามา กล่าวกันว่าแม้แต่ข้าราชการที่รักษาตำแหน่งพระนครหลวงก็หันไปเข้ากับกบฏเป็นจำนวนไม่น้อย เมื่อธรรมเถียรนะครับยกกองกำลังมาถึงชานพระนครนั้นทางฝ่ายอยุธยามีรายงานข่าวไม่ตรงกันนะครับเช่นบางฉบับระบุว่าเมื่อฝ่ายธรรมเถียรยกมาถึงตำบลบ่อโพงใกล้พระเนียดคลองช้างกรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็คือขุนหลวงสรศักดิ์พระเจ้าเสือนั่นเองนะครับซึ่งเป็นยศในขณะนั้นทอดพระเนตรเห็นก็เตรียมปราบอย่างใหญ่โตแม้องค์พระเจ้าอยู่หัวเองก็ถึงกับให้มหาดเล็กไปเชิญพระแสงขอพลพ่ายที่สมเด็จพระนเรศวรใช้ในคราวสงครามยุทธหัตถีมาเพื่อปราบกบฏ ส่วนในฉบับพระราชเลขาระบุว่าครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรได้ฟังดังนั้นก็ตกพระทัยมีพระราชบัณฑูรตรัสให้ตำรวจเอาม้าเร็วรีบไปสืบดูไอ้เหล่าร้ายยกมาถึงไหนและตำรวจรับสั่งแล้วก็ขึ้นม้าเร็วควบขับรีบไปเห็นพวกไอ้กบฏยกมาถึงตำบลบ่อโพงจะเข้ามาครองช้างแล้วเห็นพันชัยทุตอันธรรมเถียรตั้งไว้ให้ถือธงนำหน้าพลมาก่อนตำรวจก็จับเอาตัวได้พามาถวายกรมพระราชวังบวรมีพระราชบัณฑูรถามว่าใครยกมา พันชัยทุตกราบทูลว่าเจ้าฟ้าอภัยทศยกมา จึงตรัสว่ายกมาก็สู้กัน เราจะกลัวอะไร ฝ่ายกบฏธรรมเถียรนะครับได้ก่อความโกลาหลให้กับอยุธยามาก ถึงกับผู้บัญชาการปราบกบฏครั้งนั้นก็เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก็คือพระเจ้าเสือในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งขณะนั้นเป็นพระอุปราชท่านต้องถอยทัพจากบริเวณพระเนียดคลองช้างกลับเข้าไปตั้งมั่นภายในกำแพงเมือง ในการปราบกบฏนั้นนะครับทางฝ่ายราชสำนักต้องใช้อาวุธทันสมัย คือกรมพระราชวังบวรนะครับขึ้นป้อมมหาชัยและใช้ปืนใหญ่ระดมยิงออกไปพระราชพงศาวดารฉบับหนึ่งนะครับกล่าวถึงการปราบกบฏอย่างน่าสนใจและทุลักทุเลว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาอุปราชก็มีพระบัณฑูรตรัสให้เจ้าพนักงานบรรจุปืนใหญ่ณป้อมมหาชัยจะยิงเอาตัวกบฏครั้นบรรจุแล้วก็ตั้งสัตยาธิษฐานว่าข้าแต่เทพยดาสุรารักษ์อันสิงสู่รักษาปืนใหญ่นี้ถ้าและข้าพเจ้าบุญน้อยมิอาจสามารถจะดำรงราชสมบัติไว้ได้และจะถึงปราชัยแก่ปัจจามิตรแล้วและจุดปืนบัดนี้ขอให้ปืนจงแตกออกต้องข้าพเจ้าให้ถึงแก่ชีวิตอันตรายเถิดถ้าและข้าพเจ้ามีบุญญาภิสังขารบารมีมากอาจสามารถดำรงราชสมบัติในเศวตฉัตรเฉลิมแผ่นดินสยามประเทศได้ไสขอให้กระสุนปืนใหญ่ไปตกต้องดัสกรให้พินาศชิบหายเถิดครั้นทรงอธิษฐานแล้วก็เสด็จทรงรำชุดจุดชนวนปืนใหญ่และเพลิงชนวนนั้นมิได้ติดดินดำก็ทรงพระปริวิตกสงสัยนักจึงให้ไขชุดกระสุนดินดำซึ่งบรรจุไว้นั้นออกมาจึงรู้ว่าประจุผิดเอากระสุนประจุเข้าก่อนเอาดินดำประจุทีหลังก็ทรงพระพิโรธยิ่งนักจึงดำรัสว่ามันเป็นพวกไอ้กบฏจึงให้ประหารชีวิตผู้บรรจุปืนนั้นเสียแล้วให้ประจุปืนใหม่ทรงรำชุดจุดชนวนอีกครั้งหลังกระสุนปืนใหญ่นั้นก็ออกไปต้องช้างซึ่งกบฏธรรมเถียรขี่มานั้นกบฏธรรมเถียรก็ตกลงจากช้างเจ็บป่วยสาหัสก็หนีไปเร้นอยู่ณวัฒนานป่าข้าวสารและสมัครพรรคพวกไอ้กบฏทั้งหลายนั้นแตกซ่านหนีไปทุกตำบลจึงมีพระบัณฑูรสั่งให้ข้าหลวงออกไปติดตามเอาตัวไอ้กบฏ แต่ที่นี้นะครับการตายของธรรมเถียรนั้นเอกสารระบุไม่ตรงกันบางบอกว่าลูกปืนถูกธรรมเถียรตายบางแห่งนะฮะก็บอกว่าลูกปืนถูกช้างของธรรมเถียรส่วนธรรมเถียรนั้นบาดเจ็บสาหัสและถูกจับตัวไปประหารชีวิตในภายหลังส่วนลูกน้องนั้นหลักฐานต่างๆกล่าวพ้องต้องกันว่าพวกกบฏถูกจับกุมประหารชีวิตหรือไม่ก็ถูกส่งไปทำงานหนักในคุกเช่นสร้างเรือสำเภาและเป็นตะพุนหญ้าช้างจำนวนมากส่วนฝูงชายหญิงไพร่พลนั้นฉบับพันจันทนุมาตรกล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาตรัสว่ามันเป็นโมหะหาปัญญามิได้ปล่อยมันเสียเถิดอย่าเอาโทษเลย กล่าวได้ว่ากบฏธรรมเถียรนั้นนะครับถึงแม้ตัวธรรมเถียรเองจะเป็นข้าหลวงเก่าแต่ก็ไม่ได้มีความชำนาญพิเศษในการทำสงครามแต่อย่างใดกองกำลังของธรรมเถียรส่วนใหญ่เป็นชาวชนบทที่เข้ามารวมกลุ่มกันอย่างไร้ระเบียบในพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรนะครับยังระบุในตอนหนึ่งอีกว่าเมื่อฝ่ายปกครองสืบทราบแน่ชัดว่าผู้นำกบฏไม่ใช่เจ้าฟ้าอภัยทศจริงซึ่งในเอกสารเรียกว่าพระขวัญความวิตกกังวลก็ลดน้อยลงและกบฏก็ถูกปราบลงอย่างง่ายดาย นักวิชาการหลายท่านมองว่าสาเหตุอันนำมาซึ่งการกบฏครั้งนี้เป็นสาเหตุทางการเมืองกบฏธรรมเถียรสืบทอดปัญหาทางการเมืองภายในซึ่งเป็นการแย่งอำนาจกันระหว่างราชวงศ์ปราสาททองและราชวงศ์บ้านพลูหลวงด้านหนึ่งกบฏธรรมเถียรก็ใช้ข้ออ้างทางด้านความเชื่อเพื่อเป็นเครื่องมือในการหาความสนับสนุนโดยปลอมแปลงเป็นเจ้านายเก่าจึงทำให้ธรรมเถียรสามารถรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมากการที่ธรรมเถียรสามารถอ้างตนเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศและชักจูงชาวชนบทที่ไม่รู้ซึ่งถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็ทราบแต่เพียงข่าวลือปากสู่ปากให้ร่วมในการกบฏครั้งนี้มีชาวชนบทจำนวนไม่น้อยนะครับเข้าร่วมกับการกบฏครั้งนี้จนมีผู้กล่าวว่ากบฏธรรมเถียรนั้นเป็นกบฏไพร่ แต่อาจารย์สุเนศ ชุตินทรานนท์มองว่าอย่างไรก็ดีถึงแม้ว่ากบฏธรรมเถียรจะได้รับการสนับสนุนจากชาวชนบทก็ยากจะสรุปได้ว่ากบฏนี้เป็นกบฏไพร่เพราะปรากฏเป็นที่แน่ชัดว่าผู้นำการกบฏครั้งนี้เป็นข้าหลวงเก่าของเจ้าฟ้าอภัยทศซึ่งมีฐานะเป็นขุนนางจุดมุ่งหมายหลักของผู้นำการกบฏก็มุ่งที่การเลื่อนฐานะตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ต้องการล้มล้างหรือปฏิรูประบบไพร่ให้ดีขึ้นส่วนพวกชาวชนบทที่เข้าร่วมกับธรรมเถียรก็มีความต้องการที่จะได้มาซึ่งบำเหน็จรางวัลถึงแม้ว่าการเข้าร่วมในการกบฏของชาวชนบทจะสะท้อนถึงความไม่พอใจในสภาวะที่เป็นอยู่และต้องการจะเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นแต่กบฏครั้งนี้ก็ยังไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นกบฏของชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งโดยวัดเอาง่ายๆจากจำนวนผู้เข้าร่วมว่าส่วนใหญ่เป็นไพร่เพราะหากจะวัดกันด้วยมาตรฐานดังกล่าวนี้กบฏทุกกบฏในสมัยอยุธยาก็จะเป็นกบฏไพร่ทั้งสิ้นเพราะไม่เคยปรากฏว่ามีกบฏครั้งใดที่ไม่ใช้กำลังไพร่เป็นกำลังหลัก นี่ก็เป็นความเห็นของอาจารย์สุเนศนะครับ เอาละครับเรื่องราวของกบฏธรรมเถียรปฏิกิริยาเมื่อครั้งพระเพทราชาครองราชย์ที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับและหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ